สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ ครัวบ้านๆนะคะ ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ตอนนี้ มะระยัดไส้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสค่ะ มะระค่ะ มะระยัดไส้นะคะ คุณผู้ชมปิดไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมดูผักนี้นะคะ อันนี้เป็นผักคะน้าเม็กซิกันนะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะ ใส่ในพวกแกงจืดเนี่ยจะทำให้รสเรากลมกล่อมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ ทำให้น้ำแกงเรา กลมกล่อมนะคะ เราจะใส่ไปสัก3ใบนะคะ 3ใบ ใบหม่อนนี้นะคะ เราต้องทำให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะกินได้นะคะ แล้วก็ ล้างน้ำสักนิดนึงก่อน จะทำเป็นเหมือนชูรสชาติให้หวานกลมกล่อมนะคะ ใส่อย่างละ3ใบนะคะ โดยเฉพาะคะน้าเม็กซิกันนี้นะคะ อร่อยค่ะนะคะ คะน้าเม็กซิกันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีโปรตีนเยอะนะคะ เราจะใส่ไปสักอย่างละ3ใบนะคะ กินได้นะคะ สุกแล้วกินได้นะคะ ต้องให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะกินได้ ค่ะ เราจะมาปรุงรสนะคะ อันนี้ช่วยให้รสน้ำแกงของเรากลมกล่อมนะคะ ค่ะ นะคะ เปื่อยแล้วนะคะ หอมนะคะ คุณผู้ชม เราจะใส่น้ำปลานะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ปรุงรสค่ะ นะคะ พวกแกงจืดเราไม่ต้องทำให้รสจัดมากนะคะ เพราะเราต้องซดน้ำแกงนะคะ หอมนะคะ มะระขี้นกนี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ ช่วยลดน้ำตาลได้ดีเลยนะคะ หมูของเรานะคะ หมูก็มีโปรตีนนะคะ ผักนะคะ มีแคลเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากนะคะ ชิมก่อนนะคะ คุณผู้ชม อร่อยค่ะ ขมนิดๆ แต่กลืนแล้วสบายคอค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอให้ผักเขาเปื่อยอีกสักนิดนะคะ เราก็จะตักค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ วันนี้จะกินกลางวันด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ปิดไฟนะคะ กินตอนกลางวันด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม กินตอนกลางวันนะคะ อันนี้บะช่อที่เหลือเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ไปก่อน ใส่ไปในน้ำเดือดนะคะ ค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ เอาใบมารองจานหน่อยนะคะ กินได้นะคะใบ มีกากใยเยอะนะคะ ผัก2ชนิดเนี่ยค่ะ เอาใบรองจานหน่อยจะได้สวยๆนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ มะระขี้นกนะคะ ยัดไส้ค่ะ รสกลมกล่อมค่ะ นะคะ ร้อนค่ะ วางหน่อยนะคะ เอาอีกสักอันหนึ่งนะคะ ให้เต็มจานจะได้สวยๆ หมูค่ะ หมูที่เหลือจากยัดไส้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ไว้ข้างๆ แต่งนิดหน่อย แต่งหน้านิดหน่อย มะระขี้นกยัดไส้ของเรานะคะ วันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ คุณผู้ชม น่ากินไหมคะ กินกลางวันกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ติดตามให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกินกลางวันก่อนค่ะ กินกลางวันนะคะ กินกลางวันกับเรานะคะ กินข้าวนิดเดียว กินกับเยอะๆหน่อยนะคะ มะระขี้นกค่ะ สวัสดีค่ะ